ครับแล้วนี่ก็เป็นบอร์ดนะครับ ที่เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ พร้อมกับ ซี พี ยู E แปดพันสี่ นะครับ ก็ทดสอบกันยาวเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากส่งกลับไปกลับมา พิสูจน์ให้เห็นว่าบอร์ดตัวนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตอนนี้อ่าผมเตรียมเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ครับ ผมจะเริ่มโกดเลยนะครับ คือทดสอบการลงวิดีโอจริง ๆ นะครับ ก็โกดเฉพาะ Windows ลงอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับแรมที่ใช้ทดสอบตัวนี้นะครับหนึ่งจิก ก็มันก็เลือกแรมอยู่พอสมควรนะครับ ต้องดูบัสด้วยนะ เดี๋ยวใส่ไม่ติดเดี๋ยวจะโทษผม ดูบัสของแรมด้วยครับ เพราะบางทีใส่ไม่ติด เพราะว่าแรมบัสไม่ตรงกันนะครับ นี่ครับ ใช้ทดสอบกันจริงๆนะครับ power supply วัตต์เต็มนะครับ เพราะเมื่อกี้เอาอีกตัวมาใส่บูทไม่ขึ้นเลย ก็เลยต้องเอาตัววัตต์เต็มมาลองนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี ทุกตัวใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าต่อเต็มหมดแล้วสี่ช่องครับ อ่าก็เสร็จแล้วครับ ก็รีสักอ่าเดี๋ยว ผมเอา ยู เอส บี ที่บูตออกก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะบูตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ออกปึ๊บเอาออกยากอีกเดี๋ยววางก่อนโอเค เอาแฟลชได้ออกมาแล้วนะครับ กด restart ครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเอาฮาร์ดดิสก์ external ออกด้วย ลืมเมื่อกี้นี้ครับ เอาอึ๊บ ไม่ออก อ่า ผมไม่รู้ว่า format ฮาร์ดดิสก์ไปเปล่า อ่า ผมว่าผมหยุดวิดีโอไว้ก่อนดีกว่านะครับ คงจะยาวช่วงนี้ เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วตรวจสอบ driver อีกทีครับ อ่ะให้ถ่ายดูเป็นขั้นเป็นตอนครับ ว่าไม่ได้มั่วเอาฮาร์ดดิสก์ลูกอื่นมาเสียบ ดูช่วง restart ครับ ไม่มีไม่มี error ใดๆนะครับ อ่ายังเป็นบอร์ดตัวเดิมอยู่นะครับ Cancel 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 โอ้ผมยังใช้ driver ตัวเก่าอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาลง driver ไปนะครับ ลองกระบอร์ดตัวเดิมนะครับ ไม่ได้แอบเปลี่ยนบอร์ด <laughs> กำลังลง driver อยู่นะครับ กำลังที่ ถ่ายมานานนะครับ ทั้งเปิดทั้งลงทั้ง ghost ก็ยาวนานมานะครับ ก็สรุปได้นะครับอ่ะตอนนี้ driver ทุกตัว อ่าฮาร์ดดิสก์เจอ นี่ driver on board นะครับ อ่า ซาวเจอแน่ๆครับ เพราะว่า ไอคอนมีลำโพงอยู่ด้วยครับ เออตาม error ครับ ทดสอบสามารถโอเค Jumper sound นี่ยังไม่ได้เซตนะครับ ถ้าไม่ได้ต่อออกหน้าเคสก็ set jumper ตรงนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเสียงไม่ดัง นี่ไอ capacitor หรือตัว C หรือตัวเก็บประจุนะครับ ก็ให้ดูกันชัดๆครับว่าไม่มีบวมนะครับ ก็ test กันขนาดนี้เปิดกันจนกระทั่งตั้งแต่ลง Windows จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย ถ้าไปส่งถึงมือผู้ใช้แล้วเกิดทำช็อตมานี่ผมว่ามีปัญหาแน่ๆครับ สังเกตไหมครับว่าโต๊ะผมเนี่ยจะรองด้วยกระดาษนะครับ ถึงมันจะเป็นไม้กระดาน แต่ผมก็มีกระดาษรองนะครับ ไม่ให้ด้านหลังของแผ่นวงจรหรือของแผ่นเมนบอร์ดนี่สัมผัสกับโลหะโดยเด็ดขาดนะครับ Power Supply ผมขอใช้วัตต์เต็มนะครับ Power Supply ที่ผมใช้นี่วัตต์เต็มนะครับ แต่ถ้าวัตต์มากมายมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อย่างนี้ เปิดไม่ขึ้นแน่ครับ วัตต์มันเยอะเกินไปมั้ง ตัวนี้แค่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์เองนะครับ ที่ผมใช้ แต่หนักโลกว่านะครับ โลครึ่ง ตัวนี้หนักไม่กี่ขีดนะครับ แต่วัตต์เยอะเหลือเกินฮะ สงสัยจะเป็นหวัด ตัวนี้เปิดไม่ขึ้นนะครับ ก็ถ่ายให้ดูกันนะครับว่า เอาเอาว่า power ตัวนี้บูต เมนบอร์ดตัวนี้ไม่ขึ้นกันแล้วกันนะครับ จะต้อง power ตัวนี้ครับ โอเคครับตัวนี้ ผมยังเน้นย้ำนะครับ ถ้าเปิดไม่ติดให้ดูที่แรมของท่านด้วยนะครับ เปิดเงียบเสียบเงียบเสียบร้องแอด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 ไม่ใช่สล็อตเสียนะครับ แรมไม่ support นะครับ ก็เปิดมายาวนาน test กันยาวนานนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับบอร์ด คงจะจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ